ตอนนี้ผู้ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ไหนครับ
ครับ พรุ่ง โรงพยาบาล ครับพรุ่งนี้เขานัดกว่าจะเอาศพออกมาได้ก็บ่ายอะครับ
ครับ
เอารถทางนั้นเขามาส่งเพราะว่าเขาตอนแรกไม่ไม่ทราบทางนี้ครับต้องขอโทษด้วยครับเราก็ไม่ค่อยมีตังค์เขาพูดตรงๆกันนะ
เอ่อพี่พี่พี่ยกยกเลิกเขาได้ไหมครับ
นี้พอ
เพราะว่าถ้าถ้าเราไปมันไม่ต้องเสียเงินนะ
เขาเขา โทรโทรโทร โทรบอกเขาแล้วเขาไม่ยอม
พี่คุยกับเขาได้ไหมว่าเดี๋ยวให้รถเราไปรับอะครับ
ใช่ผมคุยกับเขาแล้วแต่คือเขาก็ยืนยันอยู่เลยว่า คือผมพูดตรงๆนะครับ
ครับพี่
ไม่น่ามาหาเงินกับเราอย่างนี้เพราะเราเองเราก็ลำบากอยู่จริงๆคือมันฉุกละหุกเราก็ไม่เคยเจออย่างนี้ครับ
พี่พี่คุยกับเขาได้ไหมว่าพี่พี่ไม่มี
ผมคุยกับเขาแล้วพี่แต่ก็คือเขาก็ เรื่องของเรื่องคือเอกสารเราก็ดันยื่นให้เขาไปหมดแล้ว
ครับพี่
มันก็เหมือนมัดมือชกเราไปแล้วครับพี่
ครับ แล้วแล้วเขาเรียกค่ารถพี่เท่าไหร่ครับ
อย่างนี้นะพี่ บอกว่าอ่าเดี๋ยวจะมีฉีดน้ำยาศพเดี๋ยวต้องติดต่อโรงพยาบาลเดี๋ยวต้องมีค่าเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยพูดให้นะค่าอนุเคราะห์พันสองตอนแรกเขาบอกเขาจะช่วยพูด
ครับ
โดยที่โดยที่ผมไม่ต้องไปอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แต่พอเสร็จปุ๊บพอแบบเราแบบโอเคอะไรเงี้ยเราคือในสามพันแปดค่าฉีดยาศพค่ารถสองพันนะเขาคิดของเขางี้นะ
ครับ
พอนั้นเสร็จปุ๊บเออพี่ต้องไปนะพี่คงต้องไปเซ็นเอง ไปขออนุเคราะห์เอาเองอ้าวอย่างนี้แสดงว่าอืมมันมันต้องมีอะไรแล้ว
เด็ก
เออ
ที่ว่าเอ่อตั้งตั้งตั้งใจสวดกี่คืนครับ หรือว่าสวด
ผมผมจ่ายแค่คืนเดียวนะฮะเพราะพรุ่งนี้กว่าจะมาถึงก็เย็นใช่ไหมครับ
ทั้งทั้งหมดเลยที่พี่ต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ รวมค่า
เขาบอกผมว่า เขาบอกผมว่าสามพันแปดครับพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปโรงพยาบาลเองเพื่อไปเขียนใบอนุเคราะห์อะไรที่เขาว่าเนี่ยแหละ
ไปเขียนทำไมนะพี่ในเมื่อเราจ่ายตังค์
เออผมก็ ก็ไม่ทันคนนะพี่พูดตรงๆเลยไม่คิดว่ามันจะมาหากินแบบยามคนอย่างเงี้ยพี่
พรุ่งนี้พี่เอาศพมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยพี่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมช่วย
โอ้โหพี่ผมขอบพระคุณมากครับพี่
ครับ
ผมชื่อรัตพงศ์ครับผมไปหาพี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อผมชื่อแป๊ะครับ
ชื่อพี่แปะ ไปครับพี่
ครับ เดี๋ยวมาเจอกัน ผม
ครับขอบพระคุณครับครับ
ที่หลังเหรอ
คนที่ล้างจาน
เขาชื่อพี่อะไร
คนไหน
คนเมื่อกี้เนี่ย พี่คนเนี้ยเขาหน้าตาเหมือนพี่แน่ พี่ใส่แว่น
ใครไอ้เอ็กเหรอ
เออ เขาคล้ายๆกันเหรอ เลยผอมคล้ายๆกันทรง
ครับเขาคุยแต่ว่าผมมาอยู่ เขาคุยได้แค่ประมาณที่ว่า เล่าเรื่องว่าคุณน้าเขาเสียแล้ว เขาไม่มีเงินนะของคนตายคนที่มาติดต่ออ่าเป็นน่าจะเป็นหลานชายของคนตาย
ใช่ไหม
หลวง
พระเขา
หลวงพ่อผมรู้มาบางวัดนี่ทะเลาะกับคนแล้วก็กู้ภัยเลยเนาะ ทะเลาะกันเลยนะผลประโยชน์จะเรียกค่าอะไรครับ
เดี๋ยวนี้คืออย่างเงี้ยแต่ก่อนอย่างโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยสมัยก่อนเราไปนะเราต้องเสียตังค์นะ
ครับ ครับ
ศพห้าร้อย
อืมอืม
แต่เดี๋ยวนี้พอเราไม่ได้เรียกร้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เราไปเขาก็ดูแลเราดี
อืม
แต่มันมีไอ้พวกฉวยโอกาสมีอยู่กลุ่มหนึ่ง
ใช่
ไม่มีตังค์ไปไปจ่ายเขาก็จะได้เอา
แล้วว่าไงไหม
อืม
ศพออกมา
หมายว่าอาจารย์ผมสงสารมีศพหนึ่งไปชลบุรี ค่ารถไปส่งชลบุรี พูดไปตามเนื้อผ้าของอาจารย์นะ
ใช่ใช่
พูดไปตามเนื้อผ้าว่าอาจารย์ทำโครงการนี้นี้ นะช่วยเหลือส่งเคราะห์อะไรต่ออะไรนี้เอางั้นดีกว่า
ครับพี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับว่าเอ่อที่มีการลงโพสต์ลง TikTok อะครับประเด็นเกี่ยวกับเอ่อคนที่ จ่ายเงินค่าศพสามพันแปดแล้วยังไงเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก่อนอื่นผมต้อง บอกไว้ก่อนว่าการตายตรงนี้ที่มีราคา นะครับ วันนั้น อ่าเป็นเมื่อวันซืนนะครับที่ผ่านมาน่าจะเป็นวันพุธนะครับผมมีสายโทรศัพท์หนึ่งสายโทรเข้ามาที่วัดราชประคองธรรมแจ้งว่าน้าชายของเขาได้เสียชีวิตลง นะครับอยู่ บริเวณในวัดวัดหนึ่งนะครับในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับก็นำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยส่งสถาบันนิติเวชตามที่ต่างๆนะครับในเขตกรุงเทพ นะครับหลังจากนั้นก็มีญาติครับผู้เสียชีวิตรายนี้ได้ติดต่อหาวัดเผาแต่วัดนั้นนะครับเต็ม ก็เลยต้องหาอีกวัดหนึ่งแต่ที่เป็นประเด็นก็คือว่า มีบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับได้เก็บตังค์นะครับได้เรียกเก็บเอกสารนะครับบอกเดี๋ยวผมจะเอาไปทำให้แต่ผลสุดท้ายมีค่าใช้จ่ายในราคา สามพันแปดร้อย บาท
ราคาราคานี้เขาบอกไหมว่าค่าอะไรบ้างอะครับพี่
ครับผม เขาบอกว่าเป็นค่าอนุเคราะห์พันสองค่ารถ สองพัน บาทแล้วก็ค่าฉีดยาอีก จำเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แต่ยอดคร่าวๆเนี่ย สามพันแปดร้อย บาทครับ
อืมก็ยังก็ยังไม่รู้ว่าบุคคลนั้นเป็นใครอะไรยังไงเนาะพี่
ยังไม่ทราบครับทุกตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นใคร
อืม
เห็นบอกไม่ให้เอกสารคืนด้วยใช่ไหมครับเบื้องต้น
ครับผมก็วันนั้นญาติก็ติดต่อโทรมาหาผมแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ว่าพี่ครับผมไม่มีเลย ทางนั้นเขาก็ไม่ยอมให้ยกเลิกด้วยยังไงผมก็ต้องหาเงิน สามพันแปดร้อย บาทเนี่ย ไปให้เขาเพื่อที่จะนำร่างของน้าผู้เสียชีวิตท่านเนี้ย ออกมาจากโรงพยาบาลนั้นแล้วก็มาดำเนินการที่วัดราชประคองธรรม ผมก็เลยขอเบอร์นะครับจาก ญาติคนนั้นที่ติดต่อที่ผมมาก็เลยโทรไปคุยแต่ว่าการที่โทรไปคุยครับเขาก็มีการพูดท้าทายมานะครับแล้วก็ ยั่วยุให้ผมโมโห นะครับก็เลยพยายามยังไงก็ได้ครับว่าเอกสารเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ย มาเดี๋ยวมาเบิกที่ผมเอาตังค์ที่ผมได้เลย นะครับ พอเสร็จปุ๊บเขาก็พูดท้าทายจนผลสุดท้ายเนี่ยเขาก็กดตัดสายไป นะครับผมก็พยายามโทรกลับไปย้ำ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 เขาก็ตัดสายตัดสาย นะครับผมก็เลยโทรหาญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าพี่ครับ ถ้าเขาโทรกลับมาเมื่อไหร่บอกให้เอาเอกสารมาคืนและค่าเสียหายเท่าไหร่ มาเก็บกับผมผลสุดท้ายเขาสู้ไม่ได้ครับ เขาก็ต้องเอาเอกสารตัวนี้กลับมาคืนญาติแล้วพอวันรุ่งขึ้นผมเข้าไปดำเนินการให้ทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ฟรีทั้งหมดเลย
ทุกอย่างครับค่ารถค่าโลงนะครับผมศาลาวัดที่สวดทุกอย่างที่วัดราชประคองธรรมนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ
อืม เขาเขาอ้างกับญาติว่าอะไรนะครับที่เอาศพออกไม่ได้แต่เขายืนยันตอนแรกเลยครับว่าไม่ยอมให้ศพมา
ยังไม่ได้จ่ายสตังค์ครับ ยังไม่ได้จ่ายสตังค์แล้วก็
อืม
ยึดเอกสารญาติไปทั้งหมดเลยญาติไม่สามารถเข้าไปดำเนินการเรื่องเอกสารได้เลยสักอย่างเดียวครับ
อืม อ่ามีการรับศพมาวันไหนแล้วก็ทำยังไงต่อครับกับศพ
ทางวัดราษฎร์ประคองธรรมเนี่ยครับเข้าไปรับร่างผู้เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า วันอังคารที่ผ่านมานะครับนำกลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดราชเป็นจำนวนหนึ่งคืนครับพอวันรุ่งขึ้นวันพุธที่ ยี่สิบหก นะครับที่ผ่านมาเราได้มีการฌาปนกิจร่างของผู้เสียชีวิตรายนี้ครับผม
ผู้เสียชีวิตอายุประมาณเท่าไหร่เป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
เป็นชายครับอายุ หกสิบสอง ปีเป็นชายอายุ หกสิบสอง ปีครับผม เขาแจ้งว่าเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันแล้วก็ร่างกายนะครับได้พิการ ครับช่วงล่าง ครับผม
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจมีการพูดคุยกับเอ่อคนที่ติดต่อกับวัดเขามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
เขามาจับมือผมนะครับบอกพี่ครับผมขอบคุณมากๆครับถ้าไม่ได้พวกพี่ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะนำร่างของน้าออกมาได้ไหม แล้วก็ไม่ไม่รู้เลยว่าเอกสารตรงนี้ผมจะได้คืนไหม ต้องเขาก็ฝากขอบคุณกับทางวัดราษฎร์ประคองธรรมมาเดี๋ยวทางวัดราษฎร์ประคองธรรมก็จะมีคลิปที่เขาขอขอบคุณนะครับออกมาให้ชมนะครับผมพร้อมที่เขาถือรูปของผู้เสียชีวิตและอัฐิของผู้เสียชีวิตครับ
อืม
ถามบ้าง
ครับหลวงพ่อครับจากกรณีดังกล่าวที่มีเอ่อการจ่ายเงินในเรื่องของไม่มีค่าใช้จ่ายเรื่องการทำศพนะครับกรณีล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อ
อ๋อเจริญพรญาติโยมอาตมาภาพพระครูกิติวิริยาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอบางใหญ่ เจ้าอาวาสวัดราษฎร์ประคองธรรม ซึ่งมีเพจอยู่เพจหนึ่งมีศพอยู่ศพหนึ่ง เมื่อสองสามวันนี้ คือมีโยม ไม่มีสตังค์ ก็นำศพมาเผาที่วัด แต่ก็โดน เรียก โดนหน่วยงานอื่นเรียก สามพันแปด แต่เขาโทรมาทางวัดราษฎร์ประคองธรรมทางมูลนิธิสยามนนท์ก็เลยเคลียร์ปัญหาตรงนี้ให้เพื่อไม่ให้โยมเนี้ย เสียปัจจัยให้แก่หน่วยงานนั้นแต่ผลสุดท้ายแล้ว โยมก็นำศพมาที่วัดราษฎร์ประคองธรรมโดยไม่ต้องเสียปัจจัยเลยคือได้ทางวัด ของเราประสานงานให้ เพราะฉะนั้นโครงการบ้านหลังสุดท้ายของเราเนี่ย ทำมานานแล้ว แล้วก็ช่วยสงเคราะห์ศพไร้ญาติแล้วก็ศพไร้ทรัพย์ ถ้าเกิดโยมท่านใด <coughs> เจอ คนไร้ทรัพย์คนไร้ญาติ โทรติดต่อมาได้เลยที่วัดราษฎร์ประคองธรรม เรามีรถไปรับ และมาถึงวัดเรา ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย เพราะว่าทางวัดราชของเรามีมูลนิธิ แล้วก็มีโยมใจบุญ ซึ่ง โอนปัจจัยมาร่วมบุญกับทางวัดราช ก็สุดท้ายนี้อาตมาภาพพระครูกิติวิทยาภรณ์ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดราชประคองธรรม จงดลบันดาลให้โยม ที่ทำบุญกับโครงการบ้านหลังสุดท้าย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญ